ชาวราศีกุมภ์ให้กับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะมีเรื่องอะไรบ้างครับดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์นะครับที่ 8 จนถึงวันอาทิตย์ที่ 14 นะครับเรื่องแรกครับมันจะมีอุปสรรคนะฮะในเรื่องของการติดต่อการสื่อสาร การเดินทางหรือว่าพูดคุยอะไรกับใครนะฮะคนเขาไม่เข้าใจนะครับหรือบางทีเราอาจจะ สื่อสารผิดพลาดนะครับฉะนั้นระวังเรื่องการคุยการตกลงการทำ อะไรที่มันสัญญาต่อกันนะครับถ้าใครที่ต้องคุยเรื่องสำคัญ คุยเรื่องผลประโยชน์ คุยเรื่องการเจรจาเรื่องยากๆอะไรพวกนี้ครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนะฮะ เรียกว่ามันมีโอกาสพลาดและหลุดนะครับข้อต่อมาครับมันเป็นช่วงของการหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้า งานคือการสื่อสารจะมีปัญหานะเรื่องการหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆคุณก็ต้องละเอียดถูกไหมครับแล้วก็ ทำงานช้าแต่ชัวร์นะฮะเพราะว่าถ้าแบบเร็วเกินมันก็จะหลุดได้ถูกไหมฮะฉะนั้นช้าแต่ชัวร์เนาะโอเคนะครับมาเรื่องดีๆบ้างนะครับถ้าใครที่ป่วยไข้ไม่สบายอยู่ฮะจะค่อยๆเริ่มฟื้นแล้วก็ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าใครที่แบบแข็งแรงดีอยู่นะฮะ ระวังป่วยนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะเป็นป่วยโรคทั่วไปนะฮะแต่ว่าอาจจะนอนพักผ่อนไม่พอหรือเจออากาศสภาพหรือว่าเจออะไรก็ตามหรือว่าติดเชื้อได้ง่ายฉะนั้นช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวัง ก็คือเรื่องของ <coughs> ป่วยไม่สบายนะฮะแล้วก็ติดเชื้อนะครับฉะนั้นถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะได้save ร่างกายหน่อยไปเข้าอยู่ในกลุ่มคนเยอะๆนะฮะบางทีเจอคนป่วยไม่สบายมันก็ทำให้ติดเชื้อถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะฮะเนี่ยรู้ดวงล่วงหน้ามาดีแบบนี้นะครับ แล้วก็แปลว่าโฟกัสเรื่องร่างกายครับอาหารการกินแล้วก็การกินอยู่หลับนอนนะฮะให้แบบ save ร่างกายนะฮะโอเคครับต่อมาครับมีข่าวดีครับเรื่องของงานนะฮะภารกิจการงานดาวการงานของเราคือดาวอังคารนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เขาเรียกยังโคจรอยู่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับชื่อมันเพราะแปลว่าอย่างน้อยเรื่องงานระบบต่างๆนะครับถ้ามีปัญหาก็จะแก้ปัญหาได้มีงานเพิ่มเข้ามาให้ต้องรีบเคลียร์รีบทำ สำคัญคือ งานด่วนนะฮะงานปุบปับฉับพลันงานที่คาดไม่ถึงงานที่อยู่ๆก็มีเข้ามานะครับเนี่ยมันจะเจอเรื่องแบบนี้ถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเนี่ยเราก็จะได้รีบเคลียร์งานปัจจุบันให้เสร็จไวๆพอมีงานด่วนเข้ามาเราก็จะได้ ไม่ต้องมาบีบเรื่องเวลานะฮะนี่ผมดูนะว่าสัปดาห์นี้ สิ่งที่จะเป็นปัญหาคือแข่งกับเวลานะครับไม่ได้แข่งกับคนนะครับคนเนี่ยเดี๋ยว มีปัญหาอะไรเดี๋ยวก็ยังไงเราก็ชนะนะครับหรือยังไงเราก็ไม่ได้มีอะไรที่เดือดร้อนนะครับเพียงแต่ว่าเวลาเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมันเร่งแล้วพอเร่งเนี่ยมันหลุดนะครับเดี๋ยวพอเร่งแล้วมันทะเลาะกับคนได้ง่ายฮะงานอะไรที่มันเร่งแล้วต้องทำร่วมกันเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่จะทะเลาะกันนะครับดังนั้นช่วงนี้ระวังเรื่องเวลานะครับโอเคต่อมาเรื่องข้อดีคือเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครครับในช่วงสัปดาห์นี้จะสำเร็จนะครับจะถือว่าเป็นช่วงที่ดวงเด่นในเรื่องการเอ่ยปากในการขอให้ใครช่วยเหลือนะครับและมีคนมาขอให้เราช่วย คืออาจจะมีงานที่ ด่วนงานที่เร่งหรืองานที่มีปัญหานะฮะเขาให้ใครช่วยไม่ได้ก็กลายเป็นเรานะฮะที่ถูกวานให้ช่วยนะครับซึ่งเราก็สามารถทำได้ดีด้วยนะฮะภารกิจต่างๆหรือว่าสิ่งที่ทำถือว่ามีความคืบหน้าดีการเจรจาการแก้ปัญหาการ เคลียร์งานนะฮะให้กับตัวเองหรือให้กับใครก็สำเร็จนะครับแปลว่าหลักๆโฟกัสเรื่องงานกับเรื่องของเงินนะครับ สัปดาห์นี้ครับเรื่องของเงินเนี่ย มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยานพาหนะแล้วก็เรื่องของบ้านและครอบครัวนะครับยานพาหนะก็ต้องระวังเรื่อง มีปัญหากระจุกกระจิกเล็กน้อยเรื่องรถเสียหรือว่าเรื่องของการเดินทางนะครับช่วงนี้เติมน้ำมันพอดีน้ำมันขึ้นพอดีคือมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มเข้ามากว่าปกตินะครับหรือก็เข้าของเครื่องใช้ในบ้านมันเสียมันหายมันพังหรือมันหมดนะฮะมันก็ต้องมาซื้อใหม่แปลว่าระยะเนี้ยมุมดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองนะครับมันจะมีรายจ่ายจุกจิกรายจ่ายที่คาดไม่ถึงแต่หมุนเงินได้ทันให้สบายใจนะครับในการโฟกัสได้เพราะว่าถ้าจะโฟกัสก็คืออะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบรกเบรกเบาๆไว้ก่อนแค่นั้นเองนะครับหรือว่าถ้า มี หนทางนะฮะที่จะหารายได้เพิ่มนะครับก็ลองขยับขยายหาดูนะครับก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีเรื่องงานมีคนช่วยเหลือนะครับจริงๆสัปดาห์นี้ดูเรื่องงานกับเรื่องเงินฮะยังดีที่พอจะมีคนช่วยเหลือหรือให้คำปรึกษาหรือพอจะแก้ปัญหาบางอย่างให้กับเราได้ฮะคงจะไม่ได้แบบทุกอย่างแต่ว่าอย่างน้อยมีเรื่องดีๆที่ทำให้เราสบายใจขึ้นนะฮะจังหวะดาวดีอย่างครับในช่วงนี้คือ ในการ แก้ปัญหาสำคัญนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะฮะนี่คือจุดเด่นของตัวเราเองนะครับถ้ามีปัญหาเฉพาะหน้าปุบปับฉับพลันนะครับแล้วไม่รู้ว่าเอ๊ะจะยังไงดีให้รู้ว่าเดี๋ยวหาวิธีแก้จนได้ในที่สุดนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะ สำคัญข้อหนึ่งฮะในช่วงสัปดาห์นี้คือโฟกัสเรื่องความรักนะครับดาวคู่ครองคนรักครับโคจรเด่นนะฮะ ก็แปลว่าช่วงนี้พอพึ่งพาอาศัยแฟนเราได้หรือวานให้ช่วยเหลือบางอย่างก็ได้ แล้วก็ คนที่รักคนที่เราเคารพคนที่เราศรัทธาคนที่เราผูกพันกันนะครับผมบางคนไม่มีแฟน หรือบางคนช่วงนี้นะครับมีคนใหม่ๆเข้ามาอะไรก็ตามนะครับก็เรียกว่าพอจะพึ่งพาอาศัยหรือพอจะไว้วานนะฮะในเรื่องต่างๆนานาได้นะครับมีอะไรก็ปรึกษาหรือคนที่เรารักนะฮะคนที่เราผูกพันนะครับ เขาช่วยเราได้นะฮะหรือที่อาจจะมีอะไรนี่ไม่สบายใจมากๆก็ลองเล่าลองคุยนะครับมันจะมี ที่ที่ทำให้เราผ่อนคลายขึ้นนะฮะหรือว่าอย่างน้อยก็พอจะมีคนฟังเรานะครับถือว่าเป็นช่วงที่มีเรื่องยุ่งๆแต่คนคอยช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะครับในสัปดาห์นี้นะเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆไม่ต้องกลัวครับเคลียร์ได้ทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าแรงกดดันหรือปัญหามันจุกจิกมันทำให้เราไม่สบายใจเล็กน้อยนะครับยังไหวแล้วก็ยังดีอยู่ถ้าป่วยก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้เงินพิเศษครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ